มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์อยู่พักใหญ่นะคะสำหรับนักแสดงสาวก้อยอรัชพร แล้วก็หนุ่มท็อปทศพล หลังแฟนคลับหลายคนลุ้นให้เป็นคู่จริง เพราะว่าเคมีดูเข้ากันสุดๆ แต่ว่าล่าสุดสาวก้อยออกมาเปิดใจแบบตรงๆว่าทั้งหมดเป็นเพียงการชงสนุกๆของเพื่อนๆเท่านั้น ก้อยเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยเจอท็อปนอกกรอบเลย เจอกันแค่ในรายการบ้างเท่านั้น และยอมรับว่าพอเพื่อนๆแซวหนัก ก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง เลยดูเหมือนเขินทั้งที่จริงๆ ยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวก้อยเองย้ำว่าไม่มีการคุย DM กัน ไม่มีอะไรในเชิงชู้สาว เจ้าตัวบอกด้วยว่าการรู้จักใครสักคนมันต้องใช้เวลา ไม่อยากรีบมีแฟน และอยากให้เป็นตามธรรมชาติ ตอนนี้จึงตอบอะไรไม่ได้ เพราะก้อยกับท็อปก็คุยกันแบบเพื่อนจริง ๆ เท่านั้น งานนี้ใครที่ลุ้นให้คู่นี้พัฒนาคงต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ทั้งคู่ยืนยันตรงกันว่าเป็นเพื่อนกันง่ายที่สุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ